สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Somchat fishing Thailand ครับหรือน้าชาติ ฟิชชิ่งครับใน อี พี ที่สามร้อยสิบสองครับแถวบ่อประปานะอ่างดอกกายแม่น้ำคูซอยสองนะครับผมวันนี้เล่นหลิวระยะ ห้าจุดสี่ กับ หกจุดสาม นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับปลาใหญ่ขึ้นอยู่ครับผมน่าจะไม่ค่อยมีใครมาตกน้ำมันขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมช่วงเช้าๆปลายังไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นสายๆครับเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะครับผม ปลาเพิ่งจะได้ตัวไปนะครับผมสี่ห้าตัวนะครับผมเพิ่งจะมากินช่วง สายๆนะครับผม กินลำและกุ้งสดนะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผมว่าจะได้อีกสักกี่ตัวครับผมหน้าดินก็เงียบๆไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับ ค่อยๆมาโอ้โหเกือบหลุดครับผมตรงนี้ มาแล้วครับเริ่มบันเทิงแล้วครับเริ่มบันเทิงแล้วครับ มาแล้วครับเริ่มบันเทิงแล้วครับผม ว้าว พอได้ครับพอได้ครับขอให้กินครับ ครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้ว ตัวสวยเลยครับ มาครับเริ่มกินดีแล้วครับ เริ่มกินดีแล้วครับ ก็จะได้ครับแต่ละตัวครับ Oh no! อย่างยากครับ อืม กินครับผมกินครับผมกินครับโอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อนครับ อืม ปลาช่อนก็มาครับผม ถือว่าดึงแรงยังครับ ปลาช่อนมันก็มา โอ้ยตัวครับผม สวย วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ กลับมาอีกตัวครับผม สวยๆ เต็มปากครับ โอ้โห ดูสายปลาครับ ยังเต็มปากได้เนอะ อีกตัวครับ หกสามเลือกเราดีครับผม ผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับในวีที่สามร้อยสิบสองครับหน้าบ่อประปาอ่างดอกกายซอยสองครับผม วันนี้ช่วงเช้าไม่กินเลยครับมากินช่วงเย็น หน่อยนึงครับผมโอ้ ไม่ทันเวลาครับผมพอได้ตัวไปครับเกือบแห้วครับผม ครับผม ก็ใสสวยอยู่นะครับผมแต่ได้ไม่เยอะนะครับผม อพอได้ทอดนะครับผมวันนี้ครับผม โอ้จะได้เกือบแห้วไปนะครับช่วงเช้าไม่กินเลยนะครับผม มากินช่วงเย็นหน่อยครับผม เดี๋ยวยังไงก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมว่าจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ